สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ I Slug You Flight Review ครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาบินไปโซลประเทศเกาหลีใต้ไปด้วยกัน กับสายการบิน Singapore Airlines ชั้น Business Class บนเครื่องบินแบบ Airbus A350-900 มาดูกันนะครับว่าการบริการ Medium Haul Business Class Service เป็นอย่างไรกันบ้าง ตามมาบินไปด้วยกันเลยนะครับ เรามาเริ่มต้นการเดินทางที่สิงคโปร์ชางฮี International Airport กันครับ ตอนนี้จะเป็นตอนที่ 3 ในการเดินทางจากกรุงเทพไปโซลของผมครับ ถ้าใครอยากดูรีวิว flight กรุงเทพไปสิงคโปร์หรือรีวิว Silver Kris Business Lounge ที่สิงคโปร์ชางฮี Airport สามารถตามไปดูในลิงก์ใน description ได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้ถึงเวลา boarding แล้วครับ เรามาขึ้นไปดู Regional Business Class Seat ของ Singapore Airlines กันดีกว่านะครับ และนี่ก็คือเก้าอี้ของเครื่องบิน Regional Business Class Seat ของสายการบิน Singapore Airlines ครับ เก้าอี้ของเครื่องรุ่นนี้เนี่ยจะจัดที่นั่งเป็นแบบ 1 2 1 นะครับ โดยแถว A และแถว K จะเป็นที่นั่งริมหน้าต่าง แถว D และแถว F จะเป็นที่นั่งตรงกลาง ซึ่งทุกที่นั่งมี direct aisle access ครับ แถว D และแถว F ตรงกลางก็จะมีทั้งแบบนั่งแยกกัน และแบบนั่งคู่กัน ซึ่งเหมาะมากสำหรับคนที่เดินทางมาด้วยกันครับ แต่สำหรับผมวันนี้นะครับเลือกที่นั่งเป็น 12A ครับ เป็นที่นั่งเดี่ยวริมหน้าต่างครับ บนเก้าอี้จะมีหมอนและก็ผ้าห่มเตรียมไว้ให้แล้วนะครับ ส่วนด้านข้างจะมีที่เก็บของเล็กๆ ซึ่งข้างในเนี่ยจะมีขวดน้ำนะครับ มีเมนูประจำ flight นี้ แล้วก็มี noise cancelling headphones ครับ อันหนึงที่ผมเพิ่งเจอใน flight นี้เลยคือ มันมีกระจกมองข้างครับ อยู่ข้างๆ storage space นะครับ หน้าตาแบบนี้เลย ฮัลโหล สวัสดีครับ ระหว่าง boarding นะครับ เรามาเล่าถึง welcome service ของ Medium Haul Flight กันนะครับ เริ่มต้นเลยก็มีนี่ครับ welcome drink นะครับ ซึ่งมีoption มากมายเลยครับ แต่วันนี้ผมเลือกมาเป็นแชมเปญครับ นอกจากนี้ก็ยังมีผ้าร้อนด้วยนะครับ ซึ่งอยากจะบอกว่าผ้าร้อนร้อนมากๆ ดูสิครับ ควันฉุยเลย พอ boarding เสร็จเราก็ push back ออกจาก gate F40 ที่สนามบินสิงคโปร์ชางฮี Terminal 2 ครับ ระหว่าง push back ก็มีการฉาย safety demonstration video ให้ทุกคนได้ดูนะครับ พอฉายจบเราก็แท็กซี่มุ่งหน้าไปยังรันเวย์ 20C เพื่อ take off ไปยัง Seoul Incheon International Airport ครับ ใครที่อยากดูวิวระหว่าง take off ตามมาดูด้วยกันได้เลยนะครับ โดยวันนี้เครื่องบิน Take off แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับทำให้ผมเนี่ยได้มีโอกาสเห็นวิวสนามบินชางฮีเต็มๆเลยครับ ระหว่างที่ทุกคนกำลังชมวิวนะครับ เราขอมาเล่าถึงการบริการ Medium Haul Service ที่ต่างกับ Short Haul Service อย่างกรุงเทพสิงคโปร์ของสายการบิน Singapore Airlines ให้ฟังกันนะครับ โดยลำดับแรกเลยนะครับ ความแตกต่างอันแรกที่เห็นเลยคือปริมาณ Amenity Kits ที่แจกให้ใน flight ครับ ถ้าเป็น flight Short Haul อย่างกรุงเทพสิงคโปร์เนี่ย เราจะสามารถขอพวก Slippers Eye Mask Dental Kit ได้นะครับ แต่ถ้าเป็น flight Medium Haul ขึ้นไปที่ flight time เนี่ยเกิน 6 ชั่วโมง เราจะสามารถขอ Amenity Kits ได้ครับ ซึ่งของ Singapore Airlines เนี่ยก็ใช้ Amenity Kits ของ Penhaligon ครับ ซึ่งใช่ครับทุกคนฟังไม่ผิดนะครับ เราจะต้องขอ Amenity Kits ครับ เขาจะไม่ได้วางให้บนเก้าอี้เหมือนสายการบินอื่นนะครับ เราจะต้องทำการทักไปหา Air Hostess ขอ Amenity Kits เขาถึงจะนำมาให้ครับ ซึ่งหน้าตา Amenity Kits Bag ก็เป็นแบบนี้เลยครับ กระเป๋าสีเขียวดูสวยงามเลยนะครับของ Penhaligon ครับ โดยภายใน Amenity Kits Bag นะครับก็จะมีสิ่งของเหล่านี้ครับ มี Hand Lotion นะครับ มี Facial Mist นะครับ มี Lip Balm นะครับ มีใบแนะนำ Amenity Kits ของ Singapore Airlines รวมไปถึงใบแนะนำแบรนด์ Penhaligon ครับ นอกจากนี้ผมก็ยังขอ Slipper กับ Socks มาใช้บน flight ด้วยครับ น่าเสียดายมากที่ว่าต้องขอนะครับ ผมคิดว่าสิ่งนี้ควรจะมาวางให้บนเก้าอี้เลยครับ เอาละครับ ถึงเวลากินข้าวกันแล้วครับ เรามาดูเมนูประจำ flight นี้กันนะครับ flight นี้เป็น flight กลางวันนะครับเขาจะเสิร์ฟเป็นเมนูเป็นเหมือน lunch กึ่งกึ่งดินเนอร์นะครับ ซึ่งใน flight เนี่ยก็จะมีทั้งอาหารเกาหลีที่เรียกว่าฮันซิกทางด้านซ้ายมือนะครับ รวมไปถึงอาหารต่างๆ เมนูอื่นๆ ให้ดูทางด้านขวามือครับ เพื่อนๆสามารถ pause ดูเมนูได้เลยนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เจ๋งมาก ๆ เลยนะครับสำหรับ Meal Service ของ Business Class Singapore Airlines เนี่ยคือการบริการที่เราเรียกว่า Book the Cook นะครับ ซึ่ง Book the Cook นะครับคือการที่เราสามารถเข้าไป pre-select อาหารใน flight ได้ล่วงหน้าก่อนบินครับ ซึ่งการเลือกอาหารเนี่ยจะเลือกได้มากกว่าเมนูที่มีใน flight นะครับ แต่สามารถเลือกได้จากเมนูนับ 10 10 อย่างเลยครับ ในเว็บไซต์ Singapore Airlines ครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ใช้บริการ Book the Cook ด้วย ทีนี้เรามาดูการบริการ Meal Service ของ Medium Haul Business Class Singapore Airlines กันครับ เริ่มต้นด้วย Post Departure Drink นะครับ ซึ่งเขาก็มารับออเดอร์ แล้วผมก็เลือกเป็นชา Jasmine Tea แก้วนี้ครับ เสร็จแล้วก็ตามมาด้วยนี่เลยครับ สเต๊ะไก่อันเลื่องชื่อของ Singapore Airlines นะครับ ราดมากับ Peanut Sauce ฉ่ำๆเลยครับ เมนูนี้คือผมชอบ มากๆ อร่อยมากๆ เต็ม 10 ยิ่งถ้าขอซอสเพิ่มได้เนี่ยคือ the best เลยครับ อันเนี้ยจะไม่มีใน flight กรุงเทพสิงคโปร์นะครับ มีเฉพาะ flight ที่เป็น medium haul ขึ้นไปครับ พอเสิร์ฟสเต๊ะเสร็จแล้วนะครับ ทางคุณแอร์โฮสเตสเนี่ยก็จะนำผ้าปูโต๊ะผืนใหญ่มาเลยครับ เพื่อเตรียมเข้าสู่ full meal service กันครับ โดยเริ่มต้นเลยเนี่ยก็ขอเริ่มด้วยน้ำเปล่ากับไวน์ขาวมารับกับ starter นะครับ และนี่ก็คือวิธีการจัดโต๊ะของ Singapore Airlines Business Class ครับ จะมีเนย มีเกลือพริกไทย มีช้อนส้อม มีผ้าเย็น wet wipe นะครับ แล้วก็จานใส่ขนมปังครับ ทีนี้มาดู starter กันดีกว่านะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงกันบ้าง ทาดา อันนี้เลยนะครับ คือหน้าตาของ starter ประจำวันนี้ครับ เป็น Silken Chicken Salad นะครับ มากับขนมปังครับ ผมก็เลือกเป็น Garlic Bread กับ Bread Roll ครับ ในส่วน Silken Chicken Salad นะครับ ก็คือมีเนื้อไก่ครับ แล้วก็มีผักสลัด แล้วก็โรยเป็น sesame sauce นะครับ โดยรวมเมนูนี้อร่อยมากๆ เต็ม 10 ไปเลยครับ ในส่วนขนมปังเนี่ยที่มี garlic bread นะครับ แล้วก็ bread roll เนี่ยก็อร่อยดีแล้วก็อุ่นร้อนดีครับ ก็อันนี้ก็ให้คะแนนเต็มเหมือนกันชอบมากๆเลยครับ และนี่ก็คือ Main Course ขึ้นชื่อของ Book the Cook ของ Singapore Airlines กับ Lobster Thermidor ครับ ดูสิครับ Lobster นี่คือดูฉ่ำดูใหญ่ แล้วก็ซอสเยิ้มๆเลยคือดูดีมาก แล้วอยากจะบอกว่ารสชาติก็ดีมากๆเหมือนกันครับ โดยเมนู Lobster Thermidor เนี่ยจะไม่ได้มีในทุก flight นะครับ Short Haul Business Class Book the Cook เนี่ยจะไม่มีเมนูนี้นะครับ จะมีเฉพาะ flight ที่เป็น Medium Haul ขึ้นไป อย่างผมเนี่ยก็จะมาได้จองใน flight ที่ไปโซล flight นี้ครับ นี่เลยเนื้อคือ lobster มาเป็นเนื้อชิ้นใหญ่ ๆ เลยครับ แล้วก็รสชาติเนี่ยดีมาก ๆ จริง ใครบิน Singapore Airlines Business Class Medium Haul ขึ้นไป อย่าลืมลองสั่ง lobster Thermidor มาดูกันนะครับ ในส่วนของของหวานนะครับก็มีให้เลือกหลายแบบนะครับ มีทั้งชีส มีทั้งผลไม้ รวมไปถึงมีทั้งเค้กไมโลครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็เลือกมาเป็นเค้กไมโลนะครับกับผลไม้ครับ โดยรวมเนี่ยเค้กไมโลคืออร่อยเลยครับ รสชาติดีแบบใครชอบกินไมโลเนี่ยรับรองว่าเมนูนี้ถูกใจแน่นอนนะครับ แต่เมนูผลไม้เนี่ยกลับไม่ผ่านนะครับ โดยเฉพาะส้มโอครับที่จืดมากๆ ผมคิดว่าผลไม้จากครัวสิงคโปร์เนี่ยแอบไม่ค่อยอร่อยครับ อยากจะ feedback ตรงนี้ไว้ด้วยครับ โดยรวมแล้วนะครับ Meal Service Business Class Medium Haul ของ Singapore Airlines เนี่ยคือจัดเต็มมาก ๆ ครับ ตั้งแต่บริการสเต๊ะนะครับ ไปจนถึง Starter Main Book the Cook รวมไปถึงของหวาน คือจัดเต็มมาก ๆ แล้วทุกอย่างรสชาติดีมาก ๆ จริง ๆ ครับ แต่ว่ามีหนึ่งสิ่งครับที่ผมอยากจะขอติคือการ service เนี่ยใช้เวลานานมาก ๆ ตั้งแต่เริ่มเสิร์ฟจานแรกจนกระทั่งของหวานเสร็จเนี่ยผมว่าใช้เวลาได้ถึง 3 ชั่วโมงครึ่งเลยนะครับทำให้รู้สึกว่าการบริการเนี่ยมันยืดเยื้อมาก ๆ แล้วก็เสียเวลาในการพักผ่อนไปครับ อุ้ยดูสิครับ นี่ผมบ่นจนพระอาทิตย์ตกเลยนะครับเนี่ยก็ถึงเวลามานั่งพักผ่อนกันดีกว่าครับ โดยผมก็จะปรับเก้าอี้เอนนอนนะครับ แล้วก็นี่ครับเปิดไฟด้านข้างครับ ซึ่งไฟเนี่ยจะมี 3 angle ให้เราเลือกสามารถเปิดหมดหรือเปิดทีละดวงก็ได้นะครับ ส่วนของปุ่มปรับเอนนอนนะครับจะอยู่ด้านข้างครับ ก็คือสามารถกดปุ่ม fully flat bed ลงไปนอนได้เลยครับ ซึ่งสำหรับผมนะครับที่สูงประมาณ 170 เนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยครับ flat bed แล้วก็กว้างขวางใช้ได้เลยครับ แต่ผมคิดว่าคนที่ตัวสูงเนี่ยเท้าที่สอดเข้าไปด้านในเนี่ยอาจจะรู้สึกคับแคบนิดนึงได้ครับ แต่ผมเนี่ยโอเคเลย นอนไปได้แป๊บเดียวครับ ก็ถึงเวลาเครื่องลงแล้วครับ อย่างที่บอกว่า Meal Service เนี่ยมันนานมากๆจริงๆ ก็คือมีเวลาพักแค่สักครู่เดียวเลยนะครับ นี่ครับกำลังบินร่อนลง Final Approach เข้าสู่สนามบินอินชอนแล้วครับ โดยวันนี้พวกเราก็จะ land ที่รันเวย์ 33L เข้าสู่สนามบิน Seoul Incheon International Airport ซึ่ง Singapore Airlines จะมาจอดที่ Terminal 1 ครับ ก็เป็นอันจบ Flight Review นะครับสำหรับสายการบิน Singapore Airlines Business Class Medium Haul Service จากสิงคโปร์มาโซลอินชอนกันครับ โดยรวมนะครับสำหรับผมเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ Singapore Airlines ดีมาก ๆ เลยคือความมี consistency ครับ ไม่ว่าคุณจะบินเครื่องบินลำไหนเนี่ย hard product ของ Singapore Airlines คือดีหมดทุกลำเลยครับ เก้าอี้จะเป็น fully flat bed แล้วก็มี direct aisle access แทบจะทุกลำเลย ไม่เหมือนกับ Qatar Airways นะครับที่ว่าบางทีจะได้ Q Suite บางทีได้ที่นั่งเป็น recliner ซึ่งก็แล้วแต่ดวงนะครับ แต่ Singapore Airlines เนี่ยคือทุก flight เก้าอี้ดีแน่นอนครับ ในส่วนของ meal service เนี่ยไม่ว่าจะเป็นขนาดปริมาณการจัดแต่งรวมไปถึง option เนี่ยคือผมถือว่าให้ 10 เต็มเลยนะครับ ทุกอย่างดีมากตั้งแต่ starter ที่เป็นสเต๊ะไปจนถึงสลัด ไปจนถึง main นะครับ มีติดแค่ผลไม้ที่อาจจะไม่อร่อยนิดหน่อย แต่ว่าโดยรวมเนี่ยคือดีมากๆเลย แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะติก็อย่างที่เล่าไปก่อนหน้าครับ คือความช้าในการ service ครับที่ใช้เวลามากกว่าครึ่ง flight นะครับในการเสิร์ฟอาหารครับ ซึ่งสำหรับผมเนี่ยมันนานเกินไปนิดนึงครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ผมคิดว่าทำแล้วจะดีขึ้นเนี่ย คือผมรู้สึกว่ามี amenity kits บางอย่างเนี่ยที่เราสามารถวางไว้บนเก้าอี้ได้เลย โดยที่ลูกค้าไม่ต้องไปขอนะครับ แน่นอน amenity kits bag เนี่ยอาจจะไปขอเข้าใจได้ แต่แบบ slipper หรือ eye shade เนี่ยอยากจะให้วางไว้บนเก้าอี้เลยดีกว่าครับ แต่สุดท้ายนะครับ ถ้าถามว่าผมจะกลับมาบิน Business Class Singapore Airlines ไหม ผมก็ตอบได้เลยครับว่ากลับมาแน่นอนครับ โอเคล่ะ มันก็อาจจะมีเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่เรารู้สึกว่าเขา improve ได้ แต่ว่า overall ตั้งแต่การบริการบนภาคพื้นดิน lounge ไปจนถึงบนเครื่องบินอาหารที่นั่งต่างๆ เนี่ยก็ถือว่าสมราคา 5 ดาวจริงๆครับ แน่นอนว่ามีโอกาสก็จะกลับมาใช้บริการอีกครับ แต่สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ครับ ที่ติดตามชม อย่าลืมช่วยกดไลค์แล้วก็ subscribe channel ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในรีวิวหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ